ครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับ บ่ได้มาหลายมื้อครับ นี่ มาเฮ็ดคู่มื้อแฮ่งบ่ได้ถ่ายเด้อครับ
ว่าโป่งเพื่อ
นี่ตอนนี้ช่างกำลังฉาบปูนนะครับทางใน นี่ลงมือแล้วครับ เพิ่นว่าสิเอาให้แล้วเลยมื้อนี้เที่ยงก็บ่พักว่าซั่น
โอ้ยอดเลย
<laughs> นี่นะ นี่ครับลงมือ
เพลงไหนทั้งคุณเขาผลิตไป ผู้ใด
ผลิตยังพอ
เอาเจ้าแก่เราเกิดยังแรงเขาผลิตไปผลิตส่งมาเนี่ยมันต้องถามไปตัว
โอ้ย <laughs> นี่
ที่ว่าจะบ่ยากบ่ยากเหรอที่บอกอีนางฟังเด้อ
นี่นะครับไฟ ไฟก็เดินไว้แล้ว รอยเฟก เรียบร้อยเลยครับทางล่างนี่ผมก็ วันนี้ผมเชื่อมสายตรงนี้แล้วผมก็ดีขึ้นไปใส่ตู้นะครับให้เรียบร้อยไปเลยแล้วก็เลียสิให้เลียแต่ทางในบัดนี้ โอ้ลืมนะครับเพิ่นเพิ่มปลั๊กอยู่นี่อีกสอง ปาดฟังได้บ่ล่ะฮึ เป็นตาแข็งเลย นี่
หาเตรียมก่อน
อันนี้ก็ลอยไปหมดแล้ว
เอาใส่
ไฟในเรือนในบ้านนี่ทางในก็ได้เฮ็ดเด้อครับนี่แฮ่งพันได้ลงมือ เดี๋ยวหม้องนี้ให้แล้วเป็นหม้องเป็นหม้องไว้ก่อนหม้องนี้จักหน่อยสิลงมือ สายไฟก็ทิ่มมาเรียบร้อย
แบบนี้มันปล่อยหอยแล้วหาย ตัว ตัดผูมันเฮียแล้วตอกกับบ้านมันปล่อยหอยแล้วหาย ฮะตัวเราก็ให้ ปากปากที่เราก็ว่าให้รถ
โอ้มีไว้
มื้อนี้เพิ่นก็สิลาบเหนียวกินนะครับลาบปลาตองเนาะผมสิขึ้น
ปล่อยไม้
เชื่อมสายก่อนนะครับให้เรียบร้อยเบิ่งนำกันเลยครับ
แต่ว่าหลังจากกับบ้า แม่ง ลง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 
เราก็ว่าต้น
เดี๋ยวทางให้เลยเดี๋ยวล่างเข้าเดี๋ยวมัน
ไม่ว่าล่างคู่
พออยู่ซุ่มนั่นลงมาล่างใช่ เดี๋ยวนางว่าให้ล่างใส่กับพักแล้ว ลงลงไป ผมไม่บอกฟิวลงรักเลย รักไกลว่าไรดอก
ลักไก่มาเลยเด้อ ตีเสบียงกระดำตีเสบียงกระดำปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บมาเลยเด้อสมศักดิ์
ก็เลย
เอาให้เต็มเลยเด้อ ลักไก่ไว้มึงลักไก่ได้ ลักได้ตลอดได้ดิ เรียนของอะไรซ้ำ เจ้าไว้ร้านหน้าสงสัยก็ได้สงสัย คือเริ่มเก่ามาบอกมันท่านได้ยาว่าว่าซั่น โดดมืองักมืองักมากบ้านเขาไขล่างแก้ขามาบัด ร้าน เขาอยากกับแม่ว่านี่ขาย
มันมีการเบิกน้ำเจ้าภาพเพิ่มเด้อเบิกน้ำเจ้าภาพเพิ่มบ่รับผิดชอบ
เขา
แต่ว่าฉันมาฉันพี่ที่มาสวยเบิกน้ำ เจ้าภาพได้สองร้อย ต้องฝึกฝึกฝึก
ไปหาสิ
นะ
บ่บ่บ่ให้เอาให้สิ
ได้ปะ
บ่ให้บ่ให้ไปให้มันสิ
บ่สมมติว่าขันไอ้มาสวยนี่ได้แค่สองร้อยบ่ให้ให้
ให้พ่อให้สองร้อยพ่อ
ให้สองร้อยขึ้นแล้ว
มันเขาสวย
ฝึก เห็นลูกกันพยายามฝึกหมาบ่ บอกก็โมโด ผูกขาไว้ไหมครับ มันก็ห้องรักห้องกลางแมนพ่อมันเดี๋ยวมันเศร้าห้องมันว่า ต้องฝึกมันมันมันสุดรวดเนาะหมาตัวนั้นเนาะ ผูกขาหนาไว้ไว้มันกินเขาอยู่ โอ้ย อ้าวมันขี้เกียจอยู่หมามันมันเกลียด
อยากเขาเนาะ
พอลุงยันมา แก่มันนี่เป็นเรื่องได้เนี่ย แก่มันนี่เป็นเรื่องได้เนี่ย
นี่นะครับ
แต่เอาเขาบ่
เฮ็ดยากนะครับเพราะว่า
มา เขาบ่นุ่ง
นะครับ
ผมแยกเมนเป็นชุดนะครับ
ได้ไหน ครับผมครับผม
ไฟทางนอกพูนก็เป็นลูกเสื้อจิตหนึ่ง ข้างในนี่ สองลูกเสื้อจิตนะครับปลั๊กกะลูกเสื้อจิตหนึ่งแสงกะลูกเสื้อจิตหนึ่ง
อ๋อเป็นบ้านเลยเป็นบ้านเด้อ เป็นบ้านเด้อ
ในครัวกะลูกเสื้อจิตหนึ่งนะครับ แล้วก็แอร์อีกสอง
เอาไงเนาะ
แล้วก็ทั้งในก็แยกกันนะครับเอ้า แยกเป็นสองชุดด้วยกันนะครับปลั๊กชุดหนึ่งแสงชุดหนึ่ง ครับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับฝากบางคลิปบางโฆษณาให้ผมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ